สำหรับคลิปนี้พลอยจะมาสอนวิธีการเทรดจากการดูกราฟ trend line นะคะ กราฟ trend line นะคะ จะมีทั้งเทรนขาขึ้นและเทรนขาลงนะคะ อย่างตัวอย่างกราฟที่พลอยเอามาให้ดูในวันนี้นะคะ จะเป็นเทรนขาลง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเทรนขาลงนะคะ วิธีการดูก็ง่าย ๆเลยค่ะ กราฟไม่ยก high สูงกว่าเดิม และทำ low ต่ำลงมานะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเทรนขาลงนั่นเองค่ะ low ต่ำคืออะไรให้เราสังเกตที่แท่งเทียนด้านล่างนะคะสังเกตไหมคะปลายไส้ที่
สัง
1 ปลายไส้ที่ 2 ปลายไส้ที่ 3 ปลายไส้ที่ 4 และปลายไส้ที่ 5 เห็นไหมคะเขาทำ low ต่ำมาเรื่อยๆเลย ส่วนไม่ยก high สูงกว่าเดิมก็ให้เราสังเกตแท่งเทียนข้างบนนะคะ high ที่ 1 นะคะ high ที่ 2 high ที่ 3 แล้วก็ high ที่ 4 เห็นไหมคะว่า high ที่อยู่ข้างบนจะไม่สูงกว่า high เดิมที่ผ่านมานะคะ ถ้าลักษณะกราฟแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นเทรนขาลงนะคะถ้าเราเห็นกราฟแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการเทรดก็ง่าย ๆเลยค่ะ รอให้เขาดีดขึ้นไปและไม่ยก high สูงกว่าเดิมนะคะ เราจะหาจังหวะนั้นเปิดออเดอร์ sell ค่ะ แล้วก็ทำกำไรสั้นๆนะคะ สัก 300 จุด 200ถึง300 จุดนั่นเองค่ะ รอดูนะคะ เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาดีดขึ้นไปอีก เราก็หาจังหวะเปิด sell ลงมาอีกแบบนี้นะคะ ไล่เก็บสั้นไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนนะคะ สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาเรียนด้วยกันสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะพลอยมีสอนให้ฟรีสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ